เกิดเหตุหนุ่มอ้างเป็นลูกนักการเมือง แทงนักศึกษามอดังเชียงใหม่ เจ็บ ห้า และสาหัส สอง รายค่ะ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีของเมื่อวานนี้ค่ะ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกาย ด้วยอาวุธมีด บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง บนถนนนิมมาน ซอย เจ็ด กลางเมืองเชียงใหม่ ทำให้มีผู้บาดเจ็บรวม ห้า ราย ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัส สอง รายค่ะ เหตุการณ์นี้สร้างความแตกตื่นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากจากการสอบถามกลุ่มผู้เสียหาย ซึ่งมากันทั้งหมด สิบ คนเล่าว่า ระหว่างนั่งรับประทานอาหารในร้าน ได้มีปัญหากับกลุ่มคู่กรณี ซึ่งนั่งอยู่โต๊ะใกล้เคียง ได้ถูกหาเรื่องและชกต่อยผู้เสียหายคนหนึ่ง ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะแยกย้ายกันไป หลังร้านปิด กลุ่มผู้เสียหายต้องเดินผ่านโต๊ะของคู่กรณีเพื่อออกจากร้าน แต่กลับถูกหาเรื่องซ้ำอีกครั้ง จนเกิดการชุลมุนหน้าร้าน และมีผู้ชักมีดออกมาแทงค่ะ ผู้บาดเจ็บสาหัสรายแรก ถูกแทงเข้าต้นคอสามแผล แขนซ้ายสองแผล หน้าท้องหนึ่งแผล และกลางหลังอีกหนึ่งแผลค่ะ ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว ขณะที่อีกรายค่ะ ถูกแทงเข้าบริเวณคอ อาการยังสาหัส และอยู่ระหว่างการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามคน ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการชกต่อย และโดนคมมีดเฉี่ยวบริเวณมือ กลุ่มผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน และเพิ่งมาร้านดังกล่าวเป็นครั้งแรก พร้อมบอกว่าเหตุการณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิง หรือความขัดแย้งส่วนตัวตามที่มีกระแสในโลกโซเชียล ขณะเดียวกันมีรายงานว่าผู้ก่อเหตุคนหนึ่งได้อ้างต่อผู้เห็นเหตุการณ์ว่าตนเป็นลูกนักการเมืองดัง หลังเกิดเหตุค่ะ กลุ่มผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สภ.ภูพิงราชนิเวศ ซึ่งได้นัดทั้งหมดมาให้ปากคำเพิ่มเติม ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ขณะนี้ค่ะยังไม่มีรายงานว่าผู้ก่อเหตุถูกจับกุมหรือเข้ามอบตัวแต่อย่างใด โดยผู้เสียหายแสดงความกังวลว่าหากผู้ก่อเหตุมีผู้อิทธิพลอยู่เบื้องหลัง อาจทำให้คดีล่าช้า ทางนี้กลุ่มผู้เสียหายเตรียมนำภาพถ่ายคลิปวิดีโอจากในที่เกิดเหตุและภาพจากกล้องหน้ารถมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการดำเนินคดีต่อไปค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN